มีตำรวจหนุ่มรายหนึ่งพาแฟนสาวไปเที่ยววันลอยกระทงที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็ได้มีการฉลองในการจุดพลุระหว่างนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะพลุเกิดระเบิดคามือต่อหน้าแฟนสาวรวมทั้งเพื่อนที่ไปร่วมงานนะคะสุดท้ายเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณอ่างเก็บน้ำแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งเป็นช่วงที่หลายคนกำลังลอยกระทงแล้วจู่ๆก็เกิดเหตุพลุระเบิดใส่มือเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งที่กำลังพาแฟนสาวมาลอยกระทงและจุดพลุเพื่อฉลองแต่พลุกับระเบิดใส่มือจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะเบื้องต้นกู้ภัยพระธาตุผาแดงพร้อมกับตำรวจสภ.แม่สอดเข้าตรวจสอบนะคะพบว่าบริเวณนิ้วมือซ้ายของผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นถูกพลุระเบิดเหลือเพียงนิ้วก้อยแค่นิ้วเดียว
โอ้โห หมดมือ
ค่ะ
เหลือแค่นิ้วก้อยเหรอ
เหลือแค่นิ้วก้อยนิ้วเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงเร่งปฐมพยาบาลก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดพอสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตำรวจรายนี้ได้หยิบพลุที่ส่องแสงชนิดยิง8นัดหยิบออกมาจากจุดหยิบออกมานะคะจากกระเป๋าแล้วก็จุดไฟแช็กเพื่อยิงขึ้นฟ้าแต่หลังจากจุดไฟแช็กเสร็จค่ะพลุเกิดระเบิดเสียงดังสนั่นใส่มือต่อหน้าต่อตาแฟนสาวนะคะรวมทั้งเพื่อนๆเลย
ครับคือมันเป็นลักษณะเหมือนพลุที่เป็นกระบอกใช่ไหมแล้วพอจุดปุ๊บมันก็จะยิงออกไปยิงออกไปเนาะแต่มันดันไม่ยิงอ่ะ
เป็นพลุกระบอก ใช่ ซึ่ง ใช่คือระเบิดใส่มือปกติพลุลักษณะนี้เนี่ยเราสามารถที่จะถือแล้วปล่อยให้เขากลายเป็นประกายไฟไกลๆได้
พุ่งออกไปพุ่งออกไปเหมือนไอ
ใช่แต่อันนี้กลายเป็นระเบิดใส่มือคุณแบงค์
แล้วแต่จริงๆนี่พลุเขาห้ามจุดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันผิดกฎหมายเนาะยิ่งช่วงเทศกาล
ยังมีกฎหมายอยู่ใช่
ครับแล้วทางจังหวัดเขาก็ห้ามไว้เรียบร้อยแล้วและนี่ก็เป็นตำรวจด้วย
ค่ะ ก็เลยต้องนำเรื่องนี้นะคะมาเตือนเป็นอุทาหรณ์กันสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการจุดพลุจุดประทัดดอกไม้ไฟก็ควรที่จะระมัดระวังให้ดีเพราะว่าอาจจะเสี่ยงอันตรายได้รับบาดเจ็บได้นะคะอย่างเช่นกรณีของตำรวจรายนี้ ส่วนเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ถึงเช้ามืดเจ้าหน้าที่สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครใช้เรือ39ลำและเจ้าหน้าที่172คนเก็บกระทงในแม่น้ำเจ้าพระยาและสวนสาธารณะอื่นๆเกือบ10ชั่วโมงโดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยนะคะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาได้มีการจัดเก็บกระทงในแม่น้ำเจ้าพระยาและสวนสาธารณะคลองและก็บึงรับน้ำใน50สำนักงานเขตได้จำนวนทั้งสิ้น 403,235 ใบเป็นกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติแล้วก็วัสดุที่ย่อยสลายง่ายจำนวนประมาณ 388,000 กว่าใบคิดเป็นร้อยละ 96.46% นะคะและกระทงที่ทำจากโฟมค่ะอยู่ที่จำนวน 14,281 ใบคิดเป็นร้อยละ 3.54 สำหรับเทศกาลลอยกระทงปีนี้ค่ะคุณผู้ชมจัดเก็บกระทงลดลงกว่าปี 2563 อยู่ที่จำนวน 89,302 ใบ ซึ่งปี 2563 จัดเก็บกระทงได้จำนวน 192,500 กับอีก 37 ใบ โดยเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติและวัสดุที่ย่อยสลายง่ายเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 96.40 เป็น 96.46 เมื่อเทียบกับปี 2563 เนี่ยส่วนกระทงโฟมลดลงร้อยละ 3.6 นะคะเป็น 3.54 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้ เมื่อวานนี้บรรยากาศของการท่องเที่ยวนะคะเริ่มที่จะคึกคักดิฉันก็ได้ไปร่วมงานเหมือนกันก็พบว่าแต่ละที่เนี่ยเขาก็มีมาตรการต้องฉีดวัคซีนครบโดสแล้วถึงจะเข้างานได้นะคะ
ครับ เข้มงวดไหม อ๋อต้องโชว์ใช่ไหมฮะว่าต้องฉีดวัคซีน2เข็ม3เข็มอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ใช่ ค่ะ ต้องแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ดูด้วยค่ะ